ถามกันตรงๆเลยมันเถียงกันในข้อกฎหมายอยู่นั่นแหละว่าอำนาจใครอำนาจใครอำนาจใคร นะครับมันได้จบสักทีไงหงุดหงิด หงุดหงิดชิบไหน นะครับ จะได้ออกมาทำงานให้ชาวบ้านบ้าง น่าแสดงนายก ส่งสัญญาณไปนะเขาไม่ได้ไปเยี่ยมเพราะว่าจะไปชื่นชมนะครับ ที่จริงจะไปฟาดว่า ผมมาแล้วนะถ้าคุณยังไม่มีประสิทธิภาพขึ้นเนี่ย นะครับ ผมอยากให้เรื่องมันจบนะความเสียหายมันเกิดกับองค์กร แต่ผมไม่รู้ในสำนวนไม่รู้รายละเอียดในสำนวนไงผมยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็น ตำรวจพนักงานสอบสวนเขาก็มั่นใจว่า เป็นอำนาจของตำรวจ เขามองเป็นเรื่องฟอกเงินอย่างเดียว ถ้าตำรวจเขามั่นใจว่าเป็นเรื่องฟอกเงินอย่างเดียวเขาก็ต้องเดินหน้าต่อ นะครับ เดินหน้าต่อ เพราะกรอบกฎหมายมันกำหนดอย่างนั้นครับมาเนี่ย แต่ทางบิ๊กโจ๊กเขามองว่าที่มึงเดินหน้าต่อพนักงานสอบสวนเดินหน้าต่อเนี่ยคิดจะฆ่ากู เพื่อจะให้กูไปรับทราบข้อกล่าวหา แล้วผบ.ตร.ท่านต่อศักดิ์เนี่ยจะได้มีอำนาจ สั่งตั้งกรรมการ สืบสวนข้อเท็จจริง พอสืบสวนข้อเท็จจริงเสร็จก็ตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยร้ายแรงและเป็นอำนาจของผบ.ตร.ที่จะสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนก็ไปตัดสิทธิ์แคนดิเดตเขาจะไปที่ไปเป็นผบ.ตร.เพราะเขาถือว่าเขาอาวุโสอันดับหนึ่งเขาก็เลยร้องขอให้เปลี่ยนพนักงานสอบสวน โดยเอาพยานหลักฐานว่าเกิดผู้กำกับโรงพักนี้รายงานมาแล้วไงว่าทรัพย์สินเนี่ยมัน400 ล้านมันก็ต้องเข้าอำนาจ DSI DSI ก็ไม่รับ DSI บอกว่าเป็นของปปช.ทางบิ๊กโจ๊กก็ได้ใจอะสิเอ้าขนาด DSI เขายังไม่กล้ารับเลยรายละเอียดสำนวนเนี้ยไปปปช.ทำไมตำรวจไม่นั่นในวันจูบปากกันแถลงข่าวก่อนจะโดนย้ายไปสำนักนายกเนี่ย ท่านพลเอกต่อศักดิ์ท่านถึงพูดว่าน้องจะดึงสำนวนไว้ทำไม จะดึงเพื่ออะไรให้ส่งปปช.ไปนะครับ มันจวนจะจบอยู่แล้วนะ แต่บังเอิญคำสั่งให้ท่านต่อศักดิ์ไปประจำสำนักนายกอำนาจสั่งการมาเลยหมดไปไง นะครับ นี่มันถึงทะเลาะกันอีลุงตุงตังอย่างเงี้ย ท่านนายกแก้ไปเปราะหนึ่งแล้ว แก้อีกเปราะเดียวครับท่านนายกครับ คุยกันนอกรอบ คุยกันนอกรอบมันจะได้จบจริงๆ นะครับใครผิดก็ว่าไปตามผิด นะครับ ถามกันตรงๆเลยมันเถียงกันในข้อกฎหมายอยู่นั่นแหละว่าอำนาจใครอำนาจใครอำนาจใคร นะครับมันได้จบสักทีไงหงุดหงิด หงุดหงิดชิบหาย นะครับ จะได้ออกมาทำงานให้ชาวบ้านบ้าง อ้าว จบแค่นี้ FC บอกไหนว่าไลฟ์แป๊บเดียว นะครับ นายกท่านทำงานจริง ฮะเร็ว นะครับ เร็ว เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นนะครับ คือ ผมไม่ไปวิจารณ์เรื่องการเมืองอะแต่ผมว่า ท่านไม่ได้ใส่รองเท้าสองสีแล้วนะครับไม่ใช่ว่าขาวข้างแดงข้างนะครับมาเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็แต่งดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะมาเนี่ย เป็นสไตล์การแต่งตัวของแต่ละคนนะครับเช่นผมเนี่ยชอบ ใส่เสื้อ ไม่นุ่งทับ ลายสก๊อตอย่างเงี้ย นะครับ ก็ เหมือนกับคุณกนก ผมก็เห็นคุณกนกที่เป็นพิธีกรนะครับคุณกนก ท่านก็ใส่รองเท้าข้างละสีเหมือนกันนะครับซึ่ง มันเป็น รสนิยมของคนนะครับ แต่ต่อไปนะ อาจจะเห็นคนใส่กางเกงแล้วก็ ใส่กางเกงในข้างนอกแบบซูเปอร์แมนนะผมก็ว่ามันอาจจะมีนะครับมันเป็นสไตล์ของแต่ละคนนะครับ อย่าไปดูเรื่องการแต่งตัวเลยผมไม่ว่าเรื่องการแต่งตัวนะครับ ดูเรื่องการทำงาน ว่ามีประสิทธิภาพไหมนะครับ ผมมองว่าเขามีประสิทธิภาพนะครับมาเนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับ และปัญหาสำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนนี้ก็น่าจะแก้ไขได้ท่านพลเอกกิติรัตน์พันเพชรเนี่ย ซึ่งถือว่าอาวุโสอันดับสอง แล้วก็มีความสุขุมเป็นคน เรียกว่าตัวสะอาด ตัวสะอาดนะไม่มีแผลอะไรกับใครนะครับ จะเตรียมตัวเป็นพระเอกแล้วเนี่ย นะครับแต่ว่าท่านจะใจดีหน่อยไงท่านกิติรัตน์เนี่ยจะใจดีหน่อยนะครับ คือ ใจดีอย่างเดียวไม่ได้นะท่านตาย มันจะได้ ขับเคลื่อนองค์กรใหญ่ ซึ่งมีอำนาจมากเนี่ย เข้าไป เดินข้างหน้าไปให้ได้ชาวบ้านเขาจะได้ฝากความหวังนะครับ และจะได้กลับไปพบความสุข สักทีนะครับส่วนใครจะได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย ผมถือว่าเป็นบุญเก่า ฝีมือมันพอๆกันทุกท่านเลย นะครับฝีมือพอๆกัน อยู่ที่บุญเก่า และอยู่ที่ท่านนายกท่านจะเลือกใช้ใครด้วยที่ไปสนองนโยบายรัฐบาลได้ นะครับ ก็ดีครับท่านนายกก็ แต่งเนื้อแต่งตัวอะไรก็ทันสมัยบุคลิกก็ดูดีแล้วเป็นคนนอบน้อมถ่อมตนมากนะ เวลาไหว้เนี่ย ท่านจะไหว้ นอบน้อมถ่อมตนมากปกติเขาจะไหว้แค่ครึ่งหน้าอกฮะรับไหว้เด็กๆจะครึ่งหน้าอกแต่ท่านนายกนี่จด ไหว้นอบน้อมถ่อมตนครับแต่ว่าก็ เป็นบุคลิกการแต่งตัวท่านเป็นสไตล์การแต่งตัวครับ ไปต่างประเทศ ท่านเก่งทางด้านการค้า นี่ชมท่านนายกมาเยอะแล้วท่านนายกกระตุกเอาไอ้พวกบ้ายาไปเก็บสักทีได้ไหมครับ เก็บสักทีหนึ่งท่านนายกตัดสินใจเอาไปเก็บเลยตอนนี้งบประมาณออกแล้วครับ เอาพวกบ้ายาพวก คนบ้าเนี่ย ไอ้จิตเวชก็ได้และไอ้บ้ายาอาละวาดเนี่ย ถ้าเป็นผมเนี่ยจะเอาไปรวมกันเนี่ย ที่ทางใต้อีกแล้ว ที่พังงา ฆ่าแม่อีกแล้ว ไอ้นี่ไม่ได้ติดยาแต่บ้า ไอ้ที่ตัดหัวแม่หิ้วไปรอบหมู่บ้านนั่นก็ไม่ได้ติดยาเขาว่านะ แต่เป็นจิตเวช แม่ผมว่าเอาไอ้จิตเวชเนี่ยที่มัน ฆ่าพ่อฆ่าแม่ส่งไปเกาะตะลุเตาแล้วก็ไอ้พวกบ้ายาอาละวาดเนี่ยเอาเหี้ยกับเหี้ยไปเจอกันเนี่ยถ้ามันกัดกันเนี่ยก็ถือว่า มันไม่ผิดไง ไอ้นี่ก็จิตเวชจะได้ฆ่าไอ้พวกบ้ายาบ้างนะครับให้มันไปฟัดกันที่นั่นแหละ พลเมืองคุณภาพเลวนะครับ มันจะได้เบาๆลงบ้างนะเอาหมาไปกัดหมาอยู่ที่นั่นแหละ เราก็ทำเป็นแยกข้างหน่อยจิตเวชให้ไปรักษาตรงนี้อย่าให้ไปอยู่ในโรงพยาบาลขนาดแม่มันยังฆ่าได้เลย นะครับ เอาไปไว้แถบหนึ่งโซนหนึ่ง อ่าวตะโละดัง ส่วนไอ้พวก5 เม็ดบ้ายานี่ก็ให้มันอยู่กับอีกอ่าว มันมีหลายอ่าวครับที่เกาะตะลุเตาอ่ะ แล้วถ้ามันแหกไปฆ่ากันก็ถือว่าโอ้แผ่นดินสูง แผ่นดินสูง เหี้ยกับเหี้ยกัดกันเนี่ยแผ่นดินสูง นะครับ เราไม่ต้องไปสนใจอะไรมากถือว่าเราทำเต็มที่แล้วแต่มึงยังบ้ากันและไอ้ฝ่ายนี้ได้เปรียบนะ ไอ้จิตเวชเนี่ยมันได้บัตรโรงพยาบาลบ้า นะครับไอ้พวกห่านั่น อาละวาดฆ่าพ่อฆ่าแม่ถือมีดทำร้ายชาวบ้าน มึงแค่ ถือว่าเป็นผู้เสพผู้เสพถือเป็นผู้ป่วย ต้องรับการบำบัด เพราะนั้นไอ้ฝ่ายจิตเวชเนี่ยศาลยังไม่ลงโทษนะครับ ศาลจะให้ส่งตัวไปบำบัดก่อนโอ้ยมันละวะกฎหมายประเทศไทย มันเป็นอย่างนี้นะผมว่าเอาเหี้ยไปกัดเหี้ยที่นั่นแหละครับ เอาไอ้5 เม็ดเจอกับไอ้บ้าเนี่ยนะครับ ผมเรียนปริญญาโท ไปที่โรงพยาบาลบ้านสมเด็จผมลงรถเข้าไป เจอ คุณหมอ เป็นแพทย์หญิงเลยนะครับแต่ท่านป่วยจิตเวช แล้วก็คู่หมั้นของท่านเนี่ยเป็นคน ไปเครื่องบินตกตายที่ต่างประเทศท่านก็เสียใจมากจนกระทั่งไปนะผมเข้าไปนะแกวิ่งมากอดผมเลยนะครับ บอกผมคุณชายคุณชายมาเมื่อไหร่ ผมก็ตกตะลึงเลยเว้ยคนวิ่งมาถึงมากอดเลยนะครับร้องห่มร้องไห้เลย ผมก็เลยต้อง อห่อหมกไปนะครับ เพราะว่าผู้คุมพี่เลี้ยงคุณหมอก็พยักหน้าให้ผม อย่างเงี้ย ให้ผมตามน้ำไปผมก็เลยต้องบอกโอ้ชายมาหาน้องหญิงไง เล่นลิเกไปกับเขา หลุดจากน้องหญิงไปได้ มีคนมาถวายบังคมผมอีกนะครับ ถือดาบพลาสติกมาอันหนึ่ง นะครับเป็นนักรบพระเจ้าตาก ผมก็สบายแล้วครับ ไอ้นี่มาถวายบังคมพระยาค่ะหาว่าผมเป็นขุนทหารพระเจ้าตาก บ้าด้วยกันผมก็เลยต้องบ้าไปไอ้คนนี้อีกนะครับ ว่ายังไงไอ้ขุนลานลอนกูหมื่นลาดเสน่หาผมก็เล่นไปกับคนบ้าได้นะครับ โอ้ยกว่าจะออกมาได้ผมเลยบอกว่าเที่ยวต่อไปไม่มาเรียนอีกแล้วนะที่โรงพยาบาลบ้านสมเด็จนะครับมีแต่คนบ้านะครับ เขาก็นั่งกันเหมือนในสวนอย่างเงี้ยฮะ